เรื่องการละครไทย ทุกคนรู้ไหมคะว่าการละครไทยหมายถึงอะไร การละครไทยหมายถึงการแสดงที่ผูกเป็นเรื่อง และจะใช้ท่ารำหรือไม่ใช้ท่ารำในการดำเนินเรื่องก็ได้ เราจึงแยกละครไทยออกเป็นละครรำและละครที่ไม่ใช้ท่ารำ องค์ประกอบสำคัญของการแสดงละคร คือ หนึ่ง ต้องมีการดำเนินต้องมีเรื่องราวและตัวละครเจรจาไปตามเนื้อเรื่องของบทละคร สอง ต้องมีเนื้อหาสรุปหรือข้อคิดของเรื่อง เช่น บ่งบอกถึงรักและความเสียสละ หรือมุ่งคติสอนใจ สาม บุคลิกลักษณะของตัวละคร กิริยาท่าทางของตัวละคร ต้องสอดคล้องกับเนื้อหา สี่ บรรยากาศ และสร้างบรรยากาศให้กลมกลืนกับการแสดงละคร ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการบัญญัติคำขึ้นเพื่อใช้บ่งบอกประเภทของการแสดงละคร โดยยึดหลักการแสดงละครเป็นสำคัญแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆดังนี้ การละครรำ ละครร้อง และละครพูด ละครรำหมายถึง ละครที่ใช้ลักษณะการร่ายรำเป็นการดำเนินเรื่อง แบ่งออกด้วยกันเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง ละครรำแบบดั้งเดิม และละครรำที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ เรามารู้จักละครรำแบบดั้งเดิมกันเถอะ ประกอบด้วย ละครชาตรี ละครใน และละครนอก
ละครชาตรี ละครชาตรีเป็นละครรำแบบแรกของประเทศไทยนั่นเอง กำหนดขึ้นครั้งแรกในสมัยอยุธยา ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย ผู้แสดงหลักสามตัวด้วยกัน คือ ตัวนายโรง ตัวนาง และตัวตลก นิยมแสดงในเรื่องพระสุธนมโนรา จึงเรียกละครเพศนี้ว่าโนราชาตรี ทางภาคใต้เรียกกันว่าโนรา ส่วนภาคกลางเรียกกันว่าชาตรี จึงนำสองคำนี้มารวมกันเป็นคำว่าโนราชาตรีนั่นเอง มีลักษณะสำคัญสองรูปแบบการแสดงด้วยกัน หนึ่ง แบบที่ได้รับการปรับปรุง และ สอง แบบการแสดงละครของพื้นบ้าน
เอยบัตรเอยเอยบัตรนาน พลานบุญลับไหล ในไพรสา พลานบุญลับไหล ในไพรสา เสียงสาวดังเอยสาวดังกังวาน กใจหล่นลานลืมตา ตกใจหล่นลานลืมตา ลูกพื้นตรับฟังเอ่ยตรับฟัง แน่สนิทมิได้เออกังขา แน่สนิทมิได้เออกังขา นอน ส่งเอ่ยมาส่งคงคา จึงยองมาแอบซุมมาซุมมองจึงยองมา แอบซุมมาซุมมอง
แต่ละนางช่างกระไร ช่างกระไร วิไลลักษณ์สร้างพัก สร้างพักบริสุทธิ์ เออ พุทธ
ละครใน ละครในเป็นละครที่เกิดขึ้นในเกศพระราชฐาน จึงเป็นละครที่มีแบบแผนมากที่สุด ละครในมีจุดมุ่งหมายสามประการด้วยกัน หนึ่ง รักษาศิลปะการรำสวยงาม สอง รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างเคร่งครัด และ สาม รักษาความสุภาพทั้งบทร้องและบทเจรจา เพราะฉะนั้น เพลงร้องและเพลงดนตรีจึงต้องดำเนินจังหวะที่ค่อนข้างช้า เพื่อการรำอย่างอ่อนช้อยและงดงามนั่นเอง
เมื่อ เมื่อนั้น โลกพระ ในที่ พระพิยา วันทา แล้วลุกขึ้นทันใด เข้าใจ ใน ที่พระพิยา วันทาแล้วลุกขึ้นทันใด อดทนอ่อนระทวย หน่วยนา จังหวะประ ว่องไว แล้วขับรวนทวนไป เป็นโอน ยอ กร ประนมเอ่ยขึ้น เหนือเขต
ละครนอก ละครนอกมาจากการละเล่นพื้นเมืองของชาวบ้าน หรือที่ร้องเพลงแกล้งกัน จัดเป็นเรื่องขึ้นเหมือนกับละครชาตรี การแสดงละครนอกดำเนินเรื่องด้วยความรวดเร็ว ไม่เคร่งครัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณี ตัวพระยา พระมหากษัตริย์ และพระมเหสีสามารถเล่นตลก กับข้าราชบริพารได้ ใช้กับแค่คำตลาด อิริยาบถของคนธรรมดาสามัญ ละครที่ชาวบ้านเรียกกันว่าละครตลาด ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง คือ วงปี่พาทย์ ละครนอกใช้ผู้ชายล้วน และเริ่มมีผู้หญิงแสดงละครนอกแบบหลวงในสมัยรัชกาลที่สอง การแต่งกายยืนเครื่อง เลียนแบบมาจากละครในนั่นเอง เรื่องที่ใช้ประกอบการแสดง เป็นเรื่องประเภทความรักจากนิทานพื้นบ้าน เช่น คาวี พิกุลทอง ไกรทอง มณีพิชัย สังข์ทอง และสุวรรณนี่เอง
แต่ช้าแต่เอ้าแต่ช้าแต่ พ่อใครมา น้ำตาใครไหล แม่จะไม่อยู่เอ้า แต่ช้าแต่เอ้า แต่ช้าแต่ พ่อใครมา น้ำตาใครไหล แม่จะไม่อยู่เอ้า แต่ช้าแต่เอ้าแต่ช้าแต่ พ่อใครมาน้ำตาใครไหล แม่จะไม่อยู่เอ้า แต่ช้าแต่ แต่ช้าแต่ พ่อใครมาน้ำตาใครไหล แม่จะไม่อยู่เอ้า แต่ช้าแต่ แต่ช้าแต่ พ่อใครมาน้ำตาใครไหล แม่จะไม่อยู่เอาย่า โยนต่อ นี่กอบต่อสิแต่ช้าแต่ แต่ ช้าแต่ ใจแก้ว พ่อใครมา น้ำตา น้ำตาใครไหล แม่จะไม่อยู่อีย่าดูไว้ แต่ช้าแต่ แต่ช้าแต่ พ่อใครมา น้ำตาใครไหล แม่จะไม่อยู่ อีย่าดูไว้ อะไรนะท่านยาย ตา